ตอนนี้9โมง3นาทีวันนี้เป็นวันคริสต์มาสไปกันต่อ เพื่อนๆทุกคนกำลังแต่งตัวพร้อมมาก ไปกันต่อ ไปกันต่อ 37นาที
5 4 3 2 1สวัสดีค่ะขำอะไรคะ ตอนเราอยู่กับห้อง Unging Ingjel
เราอยู่กับอายนะดาราญี่ปุ่น
เราจะมาถ่ายเป็น vlog วันคริสต์มาสตามที่ FC ขอมา
3 hours later.
กำลังกินข้าวกันอยู่นะคะอร่อยมาก แต่กลิ่นมันดูบูดๆนิดนึงอะ
A few moments later.
Ingjel กำลังทำผมให้กับเบนเน่รสกล้วย
เบนเน่รสกล้วยมาจากอะไรอะเนย555555เพราะโบเนเน่ขอบอกเราเป็นเนยรสสตรอเบอรี่เราเลยให้เบนเน่เป็นรสกล้วยเพราะเบนเน่ชอบพุด K5555อย่าเอาไปใส่เลย I 52535363636366
To you.
내게 남자인 척 꼴게 돼. 매일 밤 커진 힙합 널 향한 맞춰 달아났나 봐. 나의 맘 타버린 내 맘.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store.
So where we can be alone, I'll be waiting all day long.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun.
Now the jingle hop has begun.
ออยสวยมาก
Merry Christmas, everybody.
เลิศเกิน
ขอเชิญทีมทเวิร์กนะคะที่ได้อันดับที่หนึ่งของรายการ Dancing ของระดับม.ต้นไปค่ะ
ตอนนี้เราเต้นเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเรามีข่าวดีจะบอกเราได้ที่หนึ่งดีใจเวอร์ที่เต้นเจ็บคอเขากำลังจับฉลากของขวัญกันอยู่นะคะ ไปนั่งดูกัน
ไม่หมดไม่เลิก เลขที่ 11 อยู่ไม่อยู่ เอาอีกรอบหนึ่ง ผู้หญิงเลขที่ 40 ไม่มี โอเค โอเค เลขที่ 13 ไม่อยู่อีก
เราติดเล็บมาด้วย 3/1เรา3/2
นี้เราก็มีกิจกรรมดีๆกิจกรรม EKW Christmas Catwalk นะคะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการก็สาราการศึกษาต่างประเทศนะคะที่ได้อนุญาตให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันนี้ค่ะ
Yeah. Break down, come on.
Hey, come on, Madonna.
EKW 07 วรวิทย์เกต
Well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll.
I want somebody to speed it up for me, then take it down.
เฮ้ยเขาให้ด้วย ขอบคุณค่ะเขาให้ขนมเราด้วยทุกคน อันนี้อร่อยมาก นี่นะคะ ได้ขนมมาอีกแล้ว
Well, I can handle that. You just gotta
011อลงตอนอลงตอนตอกไก่หมี ป้าทางนักคุณเป็นขยะ
Well, I can handle that. You just gotta show me where it's at. Are you ready to go? Are you ready to go? If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it,
A few moments later.
ไม่ปวดดีมากจบงานแล้วค่ะ เหนื่อยเวอร์ ให้ดูดีไม่เอา
ไม่ให้ดูอ่ะ
โอ้ยทุเรศอุบาททุรัง
เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันนะคะ เกาหลีเกาใจ
มันเหรอ
มีแดดด้วยอ่ะ ก็คือแบบจะใส่ชุดนี้กลับบ้านไปเลย
ลงไป แต่ว่าเราเลิศกว่า ตั้งนานมาก เดินผิดคิว เออมากคิดว่าแบบอ้าวนี่จบแล้วกูเดินเหรอเต็งเดินไปเลยสักพักไม่ใช่เต็งเดินสับๆก็เอาเต็งแม่งเลยเดินนะ
แม่ต้องรอก่อนดิ รอแป๊บเดียว ไปค่ะ
A few moments later.
ไม่ปวดดีมากจบงานแล้วค่ะ เหนื่อยเวอร์ ให้ดูดี ไม่เอาโอ้ยทุเรศอุบาททุรังมันเหรอลงไป
ไม่ให้ดูอ่ะเตรียมตัวเก็บของกลับบ้านกันนะคะ เกาหลีเกาใจมีแดดด้วยอ่ะ ก็คือแบบจะใส่ชุดนี้กลับบ้านไปเลยแม่ต้องรอก่อนดิ
แต่ว่าเราเลิศกว่า ตั้งนานมาก เดินผิดคิว เออมากคิดว่าแบบอ้าวนี่จบแล้วกูเดินเหรอเต็งเดินไปเลยสักพักไม่ใช่เต็งเดินสับๆก็เอาเต็งแม่งเลยเดินนะ
รอแป๊บเดียว ไปค่ะ